เซ็นสัญญากับเชคท่านหนึ่งค่ะก็จะสนับสนุนธุรกิจเรา
UAE อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนที่จะ
ค่ะ เรามาทำความรู้จัก KogoPay นะคะ แอปนี้ทำอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวจะถามต่อไปยาวเลยว่าอยากจะทำอะไรต่อเนื่องจากตรงนี้
ค่ะ
แล้วจุดกำเนิดของ KogoPay ที่บอกว่าใช้ได้ทั่วโลกเนี่ย มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
<laughs> ขายของก่อน <laughs> ตอนแรก KogoPay ที่เรา soft launch ไปนะคะ ก็คือเป็นแอปที่เราทำ cross border payment ก็คือการโอนเงิน
ค่ะ ข้ามประเทศ
จากใช่ค่ะ
เพราะปกติทุกวันนี้เนี่ยเรามี wallet เนี่ย ถ้าเรามีRabbit หรือว่ามี True มีอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันไปติ้ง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 ได้แค่เมืองไทยนะ
ค่ะ
อยู่ๆจะไปติ้งเมืองนอกมันไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือเราจะเอาจากเมืองนอกเข้ามาประเทศไทยมาติ้งติ้งติ้งที่นู่น หรือว่าคนไทยได้ไหม คนไทยเอาwallet ของโคโกะไปติ้งติ้งเมืองนอกได้ไหม
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเป็น phase ต่อไป ตอนนี้ที่เรา
ค่ะ
soft launch ก่อน เอาแบบง่ายๆก่อนค่ะ มีเงินใน wallet โอนกลับมาให้
ค่ะ
บัญชีในประเทศไทย หรือกระเป๋าตังค์ในประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
อังกฤษยุโรปก่อนใช่ไหมคะ แล้วเราก็ตอนนี้เราไปตั้งบริษัทละที่
ค่ะ
UAE
ค่ะ
ค่ะ ก็คือเราก็จะขยายไปในตะวันออกกลางในอนาคต แต่ตอนนี้ก็คือเป็นข้ามประเทศก่อนนะคะแล้วก็
ค่ะ ก็คือสามารถที่จะโอนเงินจากต่างประเทศมาเมืองไทย
ค่ะ
โดยใช้ wallet ของ KogoPay
ค่ะ
มีความรวดเร็วแล้วก็ถูกกว่าอันนี้คือจุดขายของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็อันที่สองก็คือตอนนี้เราไปเปิดช่วง soft launch ตอนนี้เรียกว่าช่วง soft launch อยู่นะคะ
ค่ะ
เราก็ไปช่วยวัดไทยบางวัดนะคะตอนนี้ในอังกฤษก่อน
ค่ะ
ก็คือพี่ลีเข้าไปในวัดก็สามารถบริจาคเงินผ่าน
ค่ะ
QR code ได้
แต่ต้องเป็นคนที่นู่นเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่ว่าพี่ลีเป็นคนที่อังกฤษก็ได้เพราะว่าแอปของเราเนี่ยค่ะ
ต้องเปิดที่นู่นเท่านั้น
จะสมัครจากประเทศไหนก็ได้ค่ะ เพราะเราทำ KYC แบบว่าจากประเทศไหนก็ได้ผ่านพาสปอร์ตผ่านบัตรประชาชนไทยก็ได้ค่ะ
อ๋อ เท่ากับว่าทุกวันนี้คือคนทั่วโลกนั่นแหละ ก็จะมาโหลดแอป KogoPay ได้เลยเพียงแต่ว่าเว่ลาจะใช้ตอนนี้คือได้เฉพาะทางยุโรปก่อน
ใช่ค่ะใช
อังกฤษก่อน
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะพี่ลีต้อง เวลาพี่ลีtop up เงินเข้าไปอ่ะ add เงินเข้าไปในกระเป๋าตังค์อย่างเมืองไทยพี่ลีก็ต้องเอาผ่านธนาคารของไทยถูกไหมคะ
แบงก์กสิกรไทยพาณิชย์อะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ คือตัวนี้แอปของกิ๊กเนี่ยลิงก์กับ 2 ระบบก็คือ Faster Payment ก็คือระบบธนาคารของในประเทศอังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็ SEPA Payment คือ
ค่ะ
Single European Payment เราลิงก์กับระบบ
ค่ะ
ในยุโรป เพราะนั้นจะมีกระเป๋า
ได้กี่ธนาคารคะถ้าอย่างนั้น
ได้หมดเลยค่ะ ถ้าอยู่ในระบบของ EU นะคะ
อ๋อก็แทบทุกธนาคารในยุโรปอังกฤษ
ใช่แต่พี่ลีก็จะ top up ได้เป็นเงินปอนด์แล้วก็เงินยูโรถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เร็วๆนี้ค่ะ เราใกล้คลอดแล้วก็จะ top up เป็นเงินบาทได้ด้วยค่ะ ในประเทศไทยค่ะ
อ๋อค่ะ ดีค่ะ แล้วอย่างนี้ทำตรงนี้เสร็จแล้วจะทำอะไรต่ออีกคะนอกจากว่าใช่ค่ะ
อันนี้ fiat ใช่ไหมคะ อันนี้คือเงินสกุลปกติ แล้วก็เร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะ
ไม่เกิน quarter 3หรือ 4 ของปีนี้ค่ะ
ค่ะ
เรามีเป็นคริปโต wallet ด้วย
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้คริปโต wallet เนี่ยกำลังรอ license อยู่ อย่างที่กิ๊กเรียนให้ทราบใน
ค่ะ
episode เก่าๆ ว่าเราเนี่ยโชคดีได้รับเลือกรัฐบาลอังกฤษเห็น potential ของเรานะคะแนวโน้มของเราก็เลือกเราเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
11 บริษัท และเป็นผู้หญิงคนเดียว คนไทยคนเดียวนะคะ ที่ไปที่ UAE ตอนนี้ตอนที่เราไปเนี่ยก็ได้เจอไปกับรัฐบาลก็ไปเจอกับรัฐบาลที่นู่นนะคะ
ค่ะ
ได้ไปเจอกับพวก
ค่ะ
regulator คนให้ license พวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ไปเซ็นสัญญากับเชคท่านหนึ่งค่ะก็จะสนับสนุนธุรกิจเรา
UAE อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนที่จะไปขอ
ค่ะ
license ในฝั่งทาง
UAE
ชาเขาเรียกว่า GCC ด้วยค่ะ ครอบคลุมบางประเทศ 10 ประเทศในประเทศตะวันออกกลาง
อื ม ต้องเรียกว่าใหญ่ไหมคะโซนนั้นน่ะเราก็ไม่ค่อยได้คุ้นเคยมาก
โซนนั้น
ในแง่ของการเงินน่ะค่ะ
ในโซนนั้นเนี่ยพี่ลีจะเห็นfinance fintech ต่างๆเนี่ยตอนนี้ย้ายไปเปิด Binance เห็นไหมคะย้าย
ค่ะ
Head Office ไปอยู่ที่ดูไบแล้ว
เพราะว่าเป็นจุดที่เขากำลังเปิดรับในเรื่องนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วกิ๊กคิดว่ามันเป็นเรื่องภาษีด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
ในช่วงนี้ยังเป็นภาษียังเป็นศูนย์อยู่
ค่ะ
ค่ะ ก็คือ corporate tax personal tax เนี่ย zero
อ๋อต้องเรียกว่าทุกคนพุ่งไปเจ้าใหญ่ๆก็พุ่งไป
ค่ะ แล้วกิ๊กคิดว่ารัฐบาลของประเทศทางนู้นนะคะเขากำลังทำตัวเองให้เป็น
ค่ะ
hub ของ FinTech โดยเฉพาะคริปโตเคอเรนซีอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่ากิ๊กจะมาในสาย compliance เนอะเราจบตรีโทเอกทางด้าน <laughs> auditing compliance มัน
ค่ะ เราความน่าเชื่อถือเราเนาะตอนนี้คนกลัวนะ
เวลา ค่ะกิ๊กเข้าไปกิ๊กพูดกับธนาคารกลางก็คือเจ้าชายอาหรับท่านหนึ่งที่มาสนับสนุนเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แนะนำนัดให้เราไปเจอกับธนาคารกลางธนาคารประเทศของเขาที่บาเรน Central Bank บาเรนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็ไป present งานว่าเราอยากทำอะไร อย่างพี่ลีกิ๊กบอกว่าเป็น
ค่ะ
wallet ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้มี GBP ยูโรอีกหน่อยมีไทยบาท แล้วก็จะอยากจะมีสกุลอื่น แล้วก็กิ๊กอยากจะมีสกุลคริปโตเคอเรนซีที่มันเป็น blue chip อะค่ะ ไม่ได้เป็น
พวกบิตคอยน์ Ethereum อะไรพวกนี้คือตัวที่มัน USDT
อะไรเงี้ยค่ะหรือว่า USDT ที่มันไม่มีความเสี่ยง
USDC ค่ะ
เพราะกิ๊กตอนกิ๊ก present นี่กิ๊กบอกเขาว่า ท้ายที่สุดแล้วเราเชื่อว่า I believe ว่า CBDC เนี่ยก็คือเคยพูดแล้วใช่ไหมคะ Central Bank Digital Currency เนี่ยมันจะต้องมาในที่สุด
ค่ะ ก็ต้องทำ
เพราะฉะนั้นเราจะให้คนเนี่ย
ค่ะ
get used to แล้วกิ๊กบอกว่าสิ่งที่กิ๊กแตกต่างกับ Binance หรือว่าบริษัทอื่นที่เกี่ยวกับเป็น Cryptocurrency คือว่าคนที่ไปเป็น Member สมาชิกของบริษัท Crypto Exchange เนี่ยนะคะ
ค่ะ
Crypto Exchange ต่างๆเนี่ยก็คือคนที่ไป Investor ถูกไหมคะ ไปลงทุนเพื่อหวังผลกำไรในอนาคต
ค่ะ
แต่กิ๊กบอกว่า user ของกิ๊กเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่ใช้เงิน ส่งเงินกลับบ้านหรือว่าใช้เงินในการจ่ายผ่านกระเป๋าผ่าน QR code payment เพราะฉะนั้นลูกค้าของเราเนี่ยจะฐานกว้างกว่า
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ลูกค้าที่เป็น take high risk
อือฮึ
เพราะฉะนั้น compliance ของเราเนี่ยต้องมั่นใจว่า
เป็นคนที่อยากจะใช้จริงๆไง
ใช่ค่ะก็คือ
คือมีเงินแล้วอยากโอนมีเงินต้องใช้ไปโน่นไปนี่
ค่ะ แล้วกิ๊บบอกเขาว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเขาเชื่อมั่นในตัวเราค่ะปีหน้าแอปของเราจะพัฒนาตัวเรียกว่า
ค่ะ
Merchant App ก็คือร้านค้าสามารถที่จะใช้กระเป๋าเงินของกิ๊กได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่านอกจากเป็น fiat แล้วเขามีทางเลือกที่จะใช้ คริปโตเคอเรนซีด้วย
โอ้โฮดีเลยนะเป็น wallet ที่มีทั้ง Fiat
ใช่ค่ะ นี่คือความตั้งใจของเรา
แล้วก็เป็น Crypto เพราะตอนนี้ทุกวันนี้เราจะเอา Fiat ไปเราต้องไปแลกเป็น USDC USDT ก่อนแล้วเราถึงจะเข้าไปสู่ในโลก
อ่ะใช่
Crypto ได้แล้วตอนกลับมาก็ยุ่งยากอีก
ค่ะ พี่ลีกิ๊กเข้าใจนะคะ เพราะว่าพวกนั้นเป็น
ค่ะ
crypto exchange ใช่ไหมคะเพราะนั้น
ค่ะเขาก็ต้อง major เขาคือตรงนั้นเนาะ
regulator เวลามองเข้าไปกิ๊กเดาใจนะคะว่าเขาจะมองว่าคือเป็นอะไรที่มีความเสี่ยงกับผู้ใช้ถูกไหมคะ
ค่ะ อ๋อเขาก็เลยต้อง protect ไว้ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ของกิ๊กนี่เป็นในทางตรงกันข้าม กิ๊กเป็นแบบ
ค่ะ
fiat ก่อน แล้วกิ๊กโชว์ให้เห็นว่าแสดงให้เห็นว่าเรามีระบบการควบคุมที่ดี
compliance ที่ดีทุกอย่างกำกับดูแล
ค่ะการทำ KYC Know Your Customer อย่างดี การบริหารความเสี่ยง
ค่ะ
เงินที่เป็นเงิน
ค่ะ
fiat เงินปกติของลูกค้าที่อยู่ในกระเป๋าเงินเรา เราต้องเก็บไว้เขาเรียกว่า safeguard ได้ไงเขา
ค่ะ
เราจะไปแตะมันไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเราทำตัวที่เป็นคริปโตเคอเรนซีค่ะ
ค่ะ
ถึงแม้เราจะได้license เป็น crypto exchange แล้ว
ค่ะ
เหมือนคนอื่นเราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนระหว่าง fiat ไปคริปโตแล้ว เงินที่เป็นคริปโตเคอเรนซีเราก็จะแตะไม่ได้ ก็ต้องทำหลักการเดียวกับ
อืม ค่ะ
fiat money ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเงินลูกค้าเราจะไม่หายใช่ไหมคะ
อืม
ไม่เหมือนเคส
ตอนนี้มันเป็นเคสที่แบบใหญ่โตอยู่ในช่วงนี้นะคะเพราะว่าคือทุกคนก็เข้ามากระโจนเข้ามาด้วยเทคโนโลยีแต่ตัวเรื่อง
ใช่ ค่ะ
compliance เนี่ย
ค่ะ
มันตามมาทีหลังมันก็เลยทำให้เกิดช่องว่างที่ทำให้เกิดความสูญเสียได้ง่ายๆเนาะเพราะว่า
ใช่
การลงทุนหรือว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่อยู่ในกรอบของเรื่องของ compliance มาก่อนเนี่ยมันต้องมีช่องว่างอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราจำเข้ามาก่อนแล้วเอากฎเข้ามากำกับทีหลัง
ใช่ค่ะแต่ของกิ๊กเป็นอีกด้านหนึ่งถูกไหมคะ
ของเราจะกำกับก่อน
เราน่าจะเป็นคนแรก ๆ เลยที่ไปพูดลักษณะนี้ค่ะ
ค่ะ
เราก็หวังว่านะคะ
ค่ะ
finger crossed <laughs> เขาจะเชื่อเราว่า
<laughs> ค่ะ
เฮ้ย เราจริงๆใจมีความจริงใจนะคะว่า
ใช่ๆค่ะ
เราก็ต้องสามารถที่จะโชว์ให้เขาเห็นได้ แสดงให้เขาเห็นได้ว่าเรามีการควบคุมภายในที่ดีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
อ้าวถึงเวลาแล้วนะ ฉันได้license แบบ fiat แล้วกำลังจะมาขอ license แบบคริปโต
มันจะนานไหม คะเนี่ยเพราะตอนนี้มันเหมือนกับว่าการทำ
broker exchange
Fiat ก็ใช้เวลาใช่ไหมคะแล้วก็กว่าจะขยายไปหลายๆประเทศอีกแล้วจาก Fiat เป็น Crypto ให้มันมาอยู่ร่วมกันอยู่ใน wallet เดียวกันเนี่ย
อืม
แผนยาวไหมคะ
ใจจริงอยากให้ได้ภายใน 6-12 เดือนแต่ว่าต้องรอ response อีกรอบนึงค่ะพี่ลี
<laughs> โอ้โฮ เร็วมากนะคะ อ๋อค่ะ
เพราะว่า จริงๆ บอก start up ไว้ก่อนเลยนะคะ มันจะต้องมี minimum requirement ของ capital ที่จะต้องมีอยู่
ค่ะ
แล้วถ้าเราไปขอในส่วนของเป็น
ค่ะ
crypto broker หรือว่า crypto exchange
อ๋อมันก็ต้องมีเงินในเรื่องของ
ใช่ค่ะเพราะนั้น
Capital ว่าต้องมีเท่าไรๆเพราะว่า
ใช่ค่ะ
อันนี้มันเป็นเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องทางการเงินด้วย
มันต้องมีเงินทิ้งไว้ที่เราแตะไม่ได้เลยค่ะเผื่อมีอะไรขึ้นมาก็เงินส่วนนั้นอาจจะไปใช้ให้กับคนที่เป็น
อืมค่ะ
user ของเราผู้ใช้ของเรา
อย่างงี้ก็ต้องขอเงินทาง Investor อีกรอบแล้วนะคะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนแต่กิ๊กยังกิ๊กเป็นคนไม่ใช้เงินเปลืองค่ะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นกิ๊กจะ
ค่ะ
control ให้เขาเรียกว่า running runway ของเราเนี่ยค่ะ อย่างน้อย
ค่ะ
6-10 เดือน
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงที่เราพัฒนาเนี่ยเราอยากจะเดี๋ยวออกมาให้มี revenue มากแล้ว user มากจำนวนหนึ่งก่อน
แล้วก็จะเอา revenue ตัวนี้มา
แล้วก็
support new project ได้บ้าง
บอกด้วยค่ะว่าเราเห็น potential แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ
อ๋อ investor จะได้เห็นว่า
ใช่
เรามีพัฒนาการจากจุดนี้ wallet ตรงนี้ตรง
ค่ะ
fiat เนี่ยมาถึงจุดนี้แล้ว แล้วเราจะ step ไปถึงตรง crypto wallet เนี่ยมันเป็นพัฒนาการตรงไหนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้กิ๊กที่บอกว่ากิ๊ก soft launch ไปแล้วถูกไหมคะ ตอนนี้กิ๊กกำลังรอหลังบ้าน
ค่ะ
back end ตอนเราได้เงินมาจากกลุ่มพี่ลีนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราไม่ได้เอาไปใช้แบบฟุ่มเฟือยเราเอาไปสร้างระบบหลังบ้านค่ะแต่ก่อน
ค่ะเพื่อให้มันแข็งแรงแล้วก็รองรับ
เราไม่ได้มีหลังบ้านของเราเองเพราะเราไม่มีเงินมากพอตอนนี้เรากำลังจะมีหลังบ้านของเราเองแล้วก็มีหน้าบ้านใหม่ของเราเองที่มีระบบควบคุมมากกว่านี้
อ๋อตอนนี้เรา จ้างเอง ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราได้เงินคนมาแล้วเนี่ยนะคะเรานักลงทุนมาแล้ว เราไม่ได้เอาไปใช้แบบว่าไม่คิดก่อนค่ะ
ฟุ่มเฟือยเราคิดเป็น step
เพราะว่าเคยเป็น investor มาแล้ว
อ๋อ <laughs> มันไม่กำไรสักที <laughs> หายไปเลย
แล้วเป็นลงทุนให้คนอื่นมาแล้วไปแล้ว แล้วมันหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราเป็นนักลงทุนมาก่อนนะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถึงว่าจะไม่ได้ค่ะไม่ได้ใหญ่แบบกลุ่มพี่ลีที่บางท่านก็ลงมาเยอะใช่ไหมคะแต่เราเข้าใจว่าเราต้องการมองอะไร
ค่ะเข้าใจเนาะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นกิ๊กกำลังมองว่าเดี๋ยวกิ๊กได้soft
อืม
launch ไปแล้วของระบบเก่า ตอนนี้พอระบบใหม่ launch ขึ้นมาแล้วเนี่ย
เราก็ค่อยไป
กิ๊กมั่นใจกิ๊กกำลังจะไปเยอรมัน
<chuckles> อ๋อค่ะ
เยอรมันรอด้วยนะคะกิ๊กมั่นใจว่ากลุ่มอีกท่านหนึ่งเพราะเยอรมันเป็นกลุ่มของคนที่มีคนไทยมากที่สุดเป็นอันดับ2รองจาก LA
ค่ะ โอ้โฮเห็นได้บอกว่าใน garden ในสวนของเขานี่คือตำส้มตำ <laughs> ค่ะ
ไทยพาร์ครอก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปแนะนำให้คนที่ในไทยพาร์คค่ะในเบอร์ลินเนี่ย
ได้ใช้ wallet สัญชาติไทยของเรานะคะ
ใช้ QR code payment ของเรา ค่ะ แล้วก็จะไปดึงให้นักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศในอังกฤษก่อนก็ได้ค่ะ มาประเทศไทยเราอาจจะได้รับส่วนลดในการใช้ QR code payment KogoPay ตอนนี้ก็อาจจะมองอยู่กับทำกับ
ค่ะ
partner ค่ะ พี่ลีจริง
ค่ะ
ๆ แล้วการทำงานแบบนี้นะคะทำคนเดียวโตช้า
มันโตยากเนาะ
แล้วเราไม่ควรจะคิดว่าเราเป็นคู่แข่งใครนะคะ เราคิดว่าเอ๊ะ
ค่ะก็ทำงานไปนู่นนี่นั่น
เราจะทำกับเขาได้ยังไง
เห็นบอกว่าไปคุยกับ Ant ด้วยนะ <chuckles> ใช่ไหม
อ๋อแอนมาชวนเราไปคุย
Binance ก็คุย
ไปได้ที่เราไปขอคุยค่ะแต่ว่า
คือคุยทุกใช่ไหมคะเราก็คุยกับทุกคนเนาะเปิดกว้าง
อยากจะคุยกับอย่าง Rapid J Venture ค่ะ
ค่ะ
J
J Venture ก็เป็นเจ้าใหญ่นะคะที่มาลงทุนแล้ว <chuckles> ค่ะ
Wallet J Venture เป็นผู้ถือหุ้นเราเรื่องนึงนะคะ แล้วก็รออย่างคนอื่นด้วยค่ะที่ทำ
ค่ะ
Metaverse ด้วยกันเนี่ยค่ะอย่างกลุ่มของคุณยิ้มน้องยิ้มใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเราอาจจะไปต่อยอด Metaverse ไปต่อยอดอีกหลายๆส่วน
เอา wallet เราไปใช้ยังไงในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่คิงก็แอบคุยๆไว้นะคะว่าของพี่คิงมี
ใช่ค่ะ ค่ะ
wallet
ตอนนี้เราจีบคนไปทั่วเลย
ใช่เพราะมันอยู่กลุ่มที่น่ารักกันค่ะใช่
<laughs> อยู่ต้องเรียกว่าเป็น Ecosystem แล้วก็เป็นสายที่สามารถที่จะเอื้อประโยชน์ร่วมกันได้
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของ e-wallet ตรงนี้นะคะ
ค่ะ กิ๊กเป็น e-wallet เมืองนอกนะคะแล้วจะเข้ามาช่วยแล้วกิ๊กจะเอากิ๊กเนี่ยไปช่วยยังไง ก็ถ้ามีใครที่คิดว่าเราจะช่วยอะไรได้อะค่ะ ก็ยินดีนะคะ
ช่วยกันเติบโตนะคะคนไทยนะคะเพราะว่าในเรื่องของตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องความภูมิใจด้วยเนาะกับชื่อเสียงของคนไทยด้วยแล้วก็การขยายฐานของธุรกิจของคนไทยแล้วก็การช่วยเหลือคนไทยต่างประเทศด้วยอันนี้เราทำทุกอย่างก็เพื่อคนไทยนั่นแหละเพราะฉะนั้น
ค่ะ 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 ค่ะกิ๊กพูดเสมอค่ะพี่ลีว่า
ค่ะ
ถ้ากิ๊กจากโลกนี้ไปแล้ว คนก็จำไม่ได้หรอกค่ะว่า founder ดรนริสาดรกิ๊กเป็นใครแต่เขาจะต้องจำได้ค่ะ
เป็นใคร
ว่ามีคนไทยคนหนึ่งได้ทำสตาร์ทอัพขึ้นมา ชื่อ KogoPay แล้วเป็นนั้นเป็น Thai people ค่ะ
โอ้โหฟังแล้วแบบปลื้มใจมากเลยค่ะแล้วภูมิใจมากๆเลยนะคะกับหญิงเก่งคนไทยที่ไม่ได้มองแค่เรื่องของการสร้าง FinTech Startup เพื่อตัวเองนะคะเรากำลังทำหลายๆอย่างเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของคนไทยแล้วก็สร้างชื่อเสียงไทยให้ไปไกลระดับโลกค่ะก็ขอให้
ค่ะ ค่ะ
ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่
ขอบคุณค่ะ
คาดหวังไว้นะคะแล้วก็ขอให้แผนธุรกิจเป็นไปตามที่คาดหวังแล้วก็เอาชนะให้ได้นะคะในทุกเรื่องที่เราอยากจะไปข้างหน้านะคะ
ค่ะ สู้ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณดร.กิ๊กอีกครั้งหนึ่งนะคะที่
ยินดีค่ะ
ให้เกียรติมาคุยกับพี่ลีในวันนี้นะคะมาจากอังกฤษเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็ไม่กี่วันก็คงจะกลับไปแล้วเนาะแล้วมีโอกาส
ใช่ค่ะไปลุยต่อค่ะ
เราก็จะลุยแล้วก็อัปเดตนักลงทุนตลอดเวลานะคะว่าหญิงเก่งคนนี้จะทำอะไรให้เราได้ตื่นเต้นในต่อไปข้างหน้าค่ะ
ค่ะ